สวัสดีครับ อยู่กับผมสวนล้อเหล็กครับ ฝากช่องนี้ด้วยครับ
วันเราโอเคฮะเรามาทำอะไรที่โทนหนึ่งครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็
ฮะ
มาย่างหมูให้เขาโชว์หนึ่งกินครับ
อ๋อแต่เมื่อคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไม่ได้กลับบ้านนะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้นอนด้วย
กลับบ้านแล้วอยู่ไงพี่
หรือว่า หรือบ้าน อยู่ไกล
ครับใช่ครับ
ลืมตานะคุยกับผมลืมตานะคุยกับผม
พอดีมา
หรือ
มันต้องมีไม้มากั้นเงี้ยไม่ได้นอนไง
วะเดี๋ยวไปดูกับข้าวนะวันนี้
แล้วมีอะไรกิน
นี่กะเพรา วันนี้เรามาทำกับ
นี่ครับ พี่ตาลแกไปใส่เรือนมาเมื่อวานครับเมื่อเช้าเมื่อเย็นครับ
ว้า
ใส่ร้าน ใส่ร้านใส่เรือน
เนี่ยผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง
มันลั่นตักลั่น
ทุกคนดู
ตักลั่น
ตัวใหญ่บักเอฟเลยดูหัวมันเท่ากำปั้นมือ
นี่ครับถ้าไม่ได้พี่ตาลก็ไม่ได้กินนะครับแกไปใส่เรือนมา
พอแล้วเดี๋ยวใส่กะเพราเลย
อย่างมันรีบอ่ะ
เอ
พอแล้วนะเอาฝาออกฝาออก
เรียกไปดมจอเลย
เบาเบามันทำอะไรเอาสิ
นี่เลยโอ้
เดี๋ยว เนี่ย
ไม่เป็นไรฮะ
เรียกผมสเกเลยลุง
เท่าแก่เท่าแก่
ไม่สเกเลยผมเกเลยอะลุง
ฮะ
เรียกผมสักเก
หมดแห้งหมดแล้วอ่ะน้ำ
เติมหน่อย
เติมกว่าพี่
เติมมันจะจางนะ เติมจะจาง
เราต้องใส่เลือดวะเม็ดเลือดจาง
ครีเอเตอร์
เนี่ยทุกคน
ในยูทูบ และ ทวิตเตอร์ สตูดิโอ
เลี้ยงมือตัวเองอร่อยเนาะ
ต้องการสิทธิ์การแจ้งเตือน
ใส่น้ำปลานิดนึง
อร่อยอร่อยไม่ใช่อยู่กับคนทำนะครับ อยู่กับคน ไอ้
คนปรุง
คนไอ้สับนะเป็นแว่นเป็นแว่น
นั่นเรียกว่าคุณจะมึงกล้าไปกับไอ้คน
นะครับ
ติดตาม
เรามาดูเสียนิด
ติดตามนะมันนายรู้
ผัด ตวงให้กินครับภาษาไทยเรียกว่าปลาไหล
บุดเลยรั่วเลยกี่วันเอง
โอเคให้เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้ว
เหรอ
ก็ได้หัวกะทินิดหนึ่งอร่อยมาก
คืออะไรมันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแบบเหมือนไล่ตามตูดพวกมึงไล่แบบว่าพวกมึงช่วง
แล้วอะไรซื้อ
ฮะ
ประจำ
แล้วอะไรซื้อ
เราไป
ปลาไหลพี่น้อง
เลยขึ้น
ปลาไหลตัวขนาดนี้
ว่าแต่กูจิ
นี่ครับ
ชัดเจนขนาด
ถ้าไม่ได้แกมานี่ผมก็ต้องดึงตัวมาให้ได้ครับ
ได้
แต่ว่าสอบแล้ว
พร้อมแล้ว
ถ่าย
กินข้าวเลยไหม
ลงกดช้า ลงได้สองคลิปกูลงได้คลิปเดียว
โอ้ยซื้อทิ้งไง
นี่ครับ
ทิ้งไง
ยังอ้วก
ใช่ ปลาไหลแล้วได้จากสระเนี่ย
เรา เรามาดูเสียมือฝีมือเสียนี้ครับ
อร่อยแล้วมา
ปลาไหลครับอร่อยๆครับ
ต้องดูเรียนอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันกระโดดมาจริงๆหรอก
เฮ้ยมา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 สุกแล้ว
เอา สิบแล้วจะสิบแล้วนิดเดียว
ครับ
มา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 
บรรยากาศก็ทุกคนก็พากันนั่งเล่นนะครับ
เดียว เลยขนาดว่าเพิ่งเปิด
นั่งเล่นครับ
เพิ่งแบบทำแบบ
อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
แต่ช่องมีโมกรถ
ไปสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ ทีมงาน
3 นาทีเอง
ฮะ
3 นาที
ทีมงานก็จะกินข้าว
ท่านประธานได้ดิ
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ท่านประธาน
เชิญเชิญ
โอ้โหท่านประธานมาแล้ว
โอ้ท่านประธานมาแล้ว
เรียนเชิญนั่งนั่งนั่ง้
โอ ต้อนรับท่านประธานนี่
แขกผู้มีเกียรติ
ก้าวราวเฮ้ย
ที่มาพร้อมหน้ากันแล้วก็
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เดี๋ยวคอแห้งกินน้ำเยอะกินน้ำเยอะ
โอ้ยกิน หิวข้าวครับไปหิวข้าว ไปหิวข้าว
ช้อนช้อนช้อน
ช้อนครับ
ท่านประธานก็รับประทานอาหารนะ
ช้อนห่วงเป็นห่วงนะเป็นห่วง
หมาเขาให้อภัยแล้วอ่ะ เขาให้อภัยแล้ว โอ้ ของข้างหลังหกหมดแล้ว มากินก่อนคนละคำมาเร็ว
มันจะหมดแล้ว
จอดจอดจอดเลย ปัด
เดี๋ยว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 
เออโอ้ทำดีใช่ปะ
โอ้มันได้มันได้มันได้ได้
เขาใจใหญ่ไหมเขาใจใหญ่ไหม โอ้ถ้าใจใหญ่ไหมโอ้มีเด็กรถต้อนรับด้วยเว้ย
มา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 
โอ้ มีเปิดประตูให้ด้วย
ไอ้ปูผมด้วยปูผมด้วยปูผมปูผม
ว่า ใครขับวะ
ปูผมปูผม
ใครว่าขับเมื่อกี้
ไปเตรียม
ไอ้นั่นไลฟ์สดไอ้สนนั่นเอาไว้ให้มันไลฟ์สดก่อน
ไปแขกผู้มีเกียรติมาแล้วเตรียมอาหารรอเลย
แต่ลืมเกิบอ่ะ
อาหารพร้อมแล้วอาหารพร้อมแล้ว
ท่านประธาน ท่านประธานได้ดิ
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญ
ท่านประธาน
เชิญเชิญ
โอ้โหท่านประธานมาแล้ว
โอ้ท่านประธานมาแล้ว
เรียนเชิญนั่งนั่งนั่ง้
โอ ต้อนรับท่านประธานอย่างดีกันเลยตัวนี้
เอามา
โอ้ดูท่านั่ง
อ๋อยังไม่ตายบ่
เอา นั่งโกน
เอาตรงนี้ยังไม่ตายบ่ ยังมีชีวิต
ประธานนั่งก่อนนั่งก่อน ยังไม่เริ่มพิธีเลยนั่งก่อน
ไปส่งนิดน้ำมาทำทานหน่อย
แขกผู้มีเกียรติตอนนี้ท่านประธานก็รับประทานอาหารนะ
เป็นห่วงเป็นห่วงนะเป็นห่วง
ผมห่วงท่านประธานนี่ดิ
โอ้น้ำก็ใจเย็นเดี๋ยวก็
ข้าวข้าวข้าว
โอ้ย ไปตักกับแกล้มมาชิมเลย
ชิมเลยดิ
ชิมของพี่นิดน้อย
มา
น้อยแหละดูร่างรอไทยอย่างเดียวเลยจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ตักหมดเลย โอเคโอเค
กินอะไรเขาไม่ได้เร่ง
ตักหมดเลยตักหมดเลยได้ตั้งคนละคำคนละคำหมดเลย
เลย
กับแกล้มคนละคำคนละคำมาตักมาเลย
โอ้ผมอุตส่าห์ซื้อนี่
สุดยอดเลย นั่นแหละฝนก็จะมาแล้ว
พี่มองคนขยี้ใบมองหน้าพี่
เอามาเอาช้อนคนละอันมานน
พี่ไปชมคนนี่
อ้าวไม่ใช่เหลือง
กูรู้ว่าขี้ใบอ่ะ
ชิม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 
คุยกับแม่อยู่เมื่อกี้
ไม่กลัวกูเรื่องกูถอดเสื้อไปกลัวกูเลย
อร่อยพี่อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
ไปถอดออกไปอุตส่าห์ใส่ตามไป
ใช่ไหม
โอ
เครื่องอ่ะเดี๋ยวไม่เอาไปไหนแล้ว
้
เขาบอกว่าห้ามกินหาง
ไว้เถอะ
ถ้าคนเป็น
ตัวละไม้ตัว
กินได้แล้วเป็นเลือดออกจมูกมันจะรุก
กำเดาอ่ะ
โอ้ฝนมาอีกแล้ว
น้ำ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 
ร้อนร้อนร้อน
น้ำน้ำโอ้
พี่เมื่อกี้เยอะเราไม่ใช่เลย
ยัง
อร่อย จาน
ว่ามันคือที่แกนั่งร้องไห้
เนื้อน้ำเคี้ยวโอ้ร้อนร้อน
อู้ดำตรุมดำตรุม
โอ้นี่ไม่ใช่
จานสน
ร้อน
จานสนชิม ชิมเหรอ
ชิมแล้วจะดิ่งเหมือนเมื่อกี้ไหม
หัวหน้าตัวไหน
ลูกพี่บ้านลูกพี่วะ
หัวหน้าเรา
เฮ้ยตัวแกไปไหนวะ
ยิง
เราลงน้ำเปล่า
เปิดประตู
เฮ้ยอย่าว่านะกระโดดลงสระตายหาเลยเนี่ยดูดิ
เปิดประตูเลยหมด
ไหน
นี่ไปเล่นโทรศัพท์
เดินไปดูดิ
เล่นโทรศัพท์
ตัวแก
เท่าแกไปดูคลิปแล้ว
ตัวแก วู้ มันด่าตัวแกเลย แกเรา
อาการเป็นไงบ้าง ฮะโอ้โหโอ้โห
แม่บอกว่ากินไปลูก
เอาตานะกินนะ ชิมหน่อยชิมหน่อย
พี่ไม่รู้อะไรของโปรดผมเลยเนี่ยผมแค่ไม่อยากแสดง ใจหนึ่งเนี่ย
ระวังร้อนนะ มันร้อนไม่ระวังมันร้อนเดี๋ยวก็บื้อบื้อ
เติมน้ำแข็ง
มามอนมา
มาไม่ ดูหน่อยกลัวกระโดดลงน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเรา
ได้โทรศัพท์
อะไรนะไอ้ซาบาก็อุดหูไว้
แจ๋วสุดยอด
เป่าเป่าจนพริกกระเด็นนะ
ซาบาอุดหูอยู่
กูอย่างรวยอ่ะ
ยัง
เอายัง
ไม่ได้กินเลย ว้า
เอาชิมก่อนเลยเนาะกลัวเป็นพิษหรอก
คือบ้าเนาะ
เป็นพิษไหมนี่
กินเลย
อย่า
นอนไงนี่มีคนไปยังที่นอน
เนี่ยผมกลายเป็นคนแบบแย่
แต่แกนอนข้างหลัง สมาคมแบบ
รู้สึกเหมือนแบบว่า
เมื่อไหร่
ไงไม่รู้อะ
ไม่เมื่อไหร่จะได้กิน
ตักข้าวหน่อยไหม รอข้าวอ่ะ
พี่น้อง ร้อน นี่ก็คืออาการหลังจากกินไปแล้วนะครับประมาณ2 นาที
ได้
แก้วแก้ว
อยู่ไหน
ได้ใครคลิปลงหน้าปกแล้วในรูปเมื่อกี้ ทันแล้ว
อยู่ไหน
คลิปลงหน้าปกแล้ว
เดี๋ยว ชิมดู
ไม่เชื่อ
ชิมดู
ไม่เชื่อ
มากินกันทุกคนนะ
ตาข้าวไหม
อู้หน่อยสิบายไม่นานแต่ไปชดไอ้นู่นโอ้ยยังเต้นเลย
ไปเมื่อไหร่ที่
ฮะ อาจูคือซีโร่ไอ้กูสิต่อ
กินง่ายเนาะกรุบกรับ
แน่ทำหิงเหรอ
มันเปื่อยด้วยเหรอ
กูสั่งหิงกับไอ้หิง
โอ้
เห็นไหมมึงไม่รู้
ของธรรมชาติ
เป็นยอมตะเพาะซันน้ำตะ
ไม่ได้จะตักให้
กูเป็นคนผิดตลอดเลย
ไม่คิดอะไรไม่ถ้ากินข้าวจะตักให้
ความคิดมานะความคิดเนี่ยความคิดผิดในใจแล้ว
เอาเท่าแก่เราไม่กินเหรอ
ไม่
เพิ่งอ่ะ
ลงมาก็กินข้าวกันเลยยังไม่กินเหล้าเลย
ไม่มองไม่เห็นตักกินข้าว
กินข้าวเสร็จปั๊บต้องเหลือไหมถูกไหม
ข้าวแล้วเมื่อเช้า
กูจะต่อยคนเมา
แต่คิวทาง
แค่เราชูมันไม่ยอมสว่าง
มาหาข้าวของเขา
เอ็กโชว์เลยโอ้โห พริกไทยอ่อนนะกินแล้วรูดนะ
ฟ้าเนี่ยไม่ตกหรอก
อำลำไปไม่ต้อง
ใต้ฟ้าแม่งสว่าง
รสชาติเป็นไง
โอ้เราหาย เรียบร้อย
สน พี่ต้องนอนเหมือนเดิมเนี่ยก็พี่เรานอนหลังเถียง
กินข้าวแล้วเหรอ
ไม่หรอกไอ้ซนอ่ะพาพายุมาจริง
กับแก้มฮะกับแก้มเข้ากันมากเลย
หมวก ดูอ่ะพายุไอ้
อืม
แล้วเท่าแก่กูว่าเอาไอ้บลูทูธมาใส่นี่มันจะได้ไม่ต้องแบบอุดหูตลอดอ่ะ
จะได้ราดกะทิหน่อยเนาะ
ใช่ถ้าทำประเทศถ้าไปยอใส่นิดหนึ่งแซ่บเลย
ทำไม
ผมเป็นคนชอบ
ทำไมมะพร้าวเขาชอบเอา
กินแล้วแหกโค้งเกือบตายตอนนั้น
มัน
จริงไหมล่ะ
จริง
ไอ้วันมอไซค์กูหักคอหักอ่ะ
มอนไม่กินเหรอ
กินครับ
ไอ้แบบนี้แหละ
กินมากเหรอ
ใส่กะทิผมชิมของเขาพี่ผมชิมแต่ในกระทะแล้ว
เออ
อย่างนี้นะครับ
ว้าไอ้ละเพชรตะเคียวกลางเลย
เท่าแก่ไม่กินเหรอเท่าแก่เหลาอ่ะ
โอเคเราไม่ไหวแล้วไปพักผ่อนละ
แบบเป็นลมตรุยนั่นเลย
ผมครับ กินด้วยกันแบบ
เฮียบายละทางงอ กินเลยเอ้ยกินจนหม้ออะไรกินเลยเดี๋ยวกินพอดีพอดีไปจนปวดอ่ะ กูจะไงเมนผมเกิดผมคือซีไงเดียว
ต้มชอบ ต้มชอบ
กับข้าวจานเดียวเราก็กินได้เนาะนนท์เหรอ
ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลย
หัว เดี๋ยวจับไว้ก่อนเดี๋ยวลอย
ลอยก็ต้องแบบตบสนองสิจับก่อนเลยเป๊ะได้ตีรถไม่ตกมอไซค์ตกขารถเก๋งอะไรก็ตามติดเลยเรียบร้อย
มือจะมีอะไรคนตรูเลย
เขาไม่ถือหรอกเนาะ กินปลาไหลไม่ถือหรอกนะ
ใครถือ
ไม่
ถือก็เมื่อยมือเมื่อยอะไรด้วยวะเอาวางก็เอา
เอออุ้ยผมขอโทษนะ
ถือไม่ได้
หนักไหม
ไม่ถือนะจ๊ะ
เรากินปลาไหลครับวันนี้ อร่อยมาก เอออร่อยจริงๆ
ชูมีช้อนยัง
โห
เอาไปช้อน
มาเลยพี่น้องกินข้าวเช้า
พระเจ้า
เอาเช้าเอ้ยเที่ยงเนาะ เที่ยงแล้ว
ผมเพิ่งกินไง
ไม่ได้ไปน้องเอ้ยวาสนา15 วันกินทีนึงครับ
ไม่ได้ใจหล่นเกลือ
ผมเห็นจันสนกินข้าวได้ครับผมใช่แล้ว จริงนะ
ดีใจแล้วกินข้าวท้องอิ่มอิ่มท้องเนี่ย
ได้บ้างเลย ตอนแรกคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่หรอ
นนท์กินข้าวไหม
จะไปแต่สันเขื่อนอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวกินข้าว
อ่ะพี่น้องก็รับทานอาหารตอนเที่ยงด้วยกันนะฮะ
ผมปลากับ ไอ้กระตากไอ้กระเจี๊ยบนั่น
มันจูนงอยโต
คนละนิดคนละหน่อยคนละคำสองคำ
มาผมจำหมดแล้ว
โอ้
จีอะไรต่อ
มันน่ากินจริงเลยเนาะ
ไม่ไป
ผมชอบ
เมาแล้วไม่ไปหรอกสันเขื่อน
แบบ ของมาพิลิเกมาทำของอร่อยๆให้ครับ
ไป เดี๋ยวต้องว่าอันดีจังเลยอันยอมสารภาพบาปมันเปลี่ยนแต่เงี้ยเลย ปกติอันยังต้อง
พอยังโอ้โหจะหมดกระทะแล้วมด
ไปเอาไปตรงนี้อันนี้เดินมันครับ
นั่นรถแต่ง
ทง
ไปตรงนี้
มาตักในนี้นะ
ที่อารมณ์แบบตัดปัญหาเลย
กินข้าวข้าว
ไอติมมีนมจีบขายไหมครับ
ไอ้พวกอะไร
ทงมาตักอยู่นี่แล้วเนี่ย เอาตักกลวยใส่หน่อย
มันไม่ได้นะครับตัวใหม่มัน
ไม่เดี๋ยวให้นนท์ขับก็ได้นนท์ไม่เมา
ตัวลม ลมหมด
ตั้งชื่อคลิปว่าอาจารย์สนกินไปไหนทำไมเป็น
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มท้องนิ่มน้ำสำราญนะเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ